โดยภาพที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่นะคะ เป็นภาพการพบกันของพลเอกอาวุโสมิน อ่อง หล่าย แล้วก็ประธานาธิบดีปูตินเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาในบ้านเรานะคะ โดยนี่ค่ะถือเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ ที่มิน อ่อง หล่ายเนี่ยเยือนรัสเซียนับตั้งแต่ก่อรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนขององซานซูจีเมื่อปี 2021 นะคะ แล้วก็ทำให้ รัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยถูกชาติตะวันตกคว่ำบาตรก็เช่นเดียวกันเองนะคะ ปูตินเองเนี่ยก็ถูกคว่ำบาตรจากชาติตะวันตก เพราะว่ารุกรานยูเครนด้วยเช่นกัน ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการเจอกันนะคะของผู้นำที่ โลกตะวันตกหันหลังให้นะคะ โดยในช่วงเริ่มของการหารือเนี่ยนะคะ ปูตินบอกว่านี่เป็นปีที่ทั้งสองประเทศฉลองครบรอบ 25 ปี ของการลงนามปฏิญญาร่วมของความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรระหว่างรัสเซียและเมียนมา ปูตินบอกว่าความสัมพันธ์ของสองประเทศเนี่ยพัฒนามาตลอด โดยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยการค้าระหว่างการขยายตัวถึง40%แล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเมียนมาได้นำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย90%จากการนำเข้าทั้งหมดของเมียนมา และรัสเซียเองเนี่ยก็เป็นผู้ส่งออกน้ำมันที่พึ่งพาได้ของเมียนมาค่ะ นอกจากนี้นะคะ ปูตินยังได้ขอบคุณมิน อ่อง หล่ายนะคะ ที่ได้มอบช้าง 6 เชือกเป็นของขวัญให้กับรัสเซียเมื่อปีที่แล้ว ขณะที่พลเอกอาวุโสมิน อ่อง หล่ายเนี่ยก็บอกว่าขอบคุณปูตินสำหรับการส่งเครื่องบินรบ 6 ลำให้กับเมียนมา ขอบคุณที่รัสเซียสนับสนุนเมียนมาในเวทีระหว่างประเทศ มิน อ่อง หล่ายเนี่ยบอกนะคะว่าเขาเข้าใจสถานการณ์ในรัสเซีย แล้วก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ต่อสิ่งที่เรียกว่าปฏิบัติการพิเศษเพื่อตอบสนองการกระทำที่สั่นคลอนเสถียรภาพของรัสเซีย แล้วเขาก็บอกนะคะว่าเขาเชื่อว่าชัยชนะเนี่ยต้องอยู่ข้างปูติน ซึ่งนี่ถูกมองว่าเป็นการย้ำจุดยืนสนับสนุนปูตินในการทำสงครามกับยูเครน โดยผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมายังบอกด้วยนะคะว่าปูตินเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้นำของรัสเซีย แต่ว่าเป็นเหมือนราชาของประเทศด้วยนะคะ เราไปฟังเสียงมิน อ่อง หล่ายกันค่ะ
ဆိုတော့လေရုရှားနိုင်ငံဦးဆောင်တာ9နှစ်မဟုတ်ပါဘူး10နှစ်မဟုတ်ပါဘူးနှစ်20လောက်ရှိပြီဖြစ်ပါတယ်။တင်စားပြောလို့ရှိရင်နိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင်တစ်ခုမဟုတ်ဘဲနိုင်ငံခေါင်းဆောင်တစ်ခုဘုရင်တစ်ခုဖြစ်တယ်လို့တင်စားပြောလို့ရပါတယ်။ဒါကြောင့်ရုရှားနိုင်ငံရဲ့နိုင်ငံတည်ငြိမ်မှုပျက်ပြားအောင်တုံ့ပြန်တဲ့အထူးစစ်ဆင်ရေးရဲ့တုံ့ပြန်မှုဆောင်ရွက်နေတယ်ကျွန်တော်အနေနဲ့အပြည့်အဝနားလည်ကြောင်းအဆိုတော်ရဲ့ခိုင်မာပြတ်သားတဲ့ဦးဆောင်မှုအောက်မှာမုချအောင်မယ်လို့ယုံကြည်တဲ့အကြောင်းပြောလိုပါတယ်။မြန်မာစကားပုံတစ်ခုရှိပါတယ်။တရားသောစိတ်အောင်ရမည်ဆိုတဲ့စကားပုံတစ်ခုရှိပါတယ်။ဒီနေရာမှာခက်ခဲတွေလည်းကျွန်တော်အများကြီးကြုံပါတယ်။ဒီအချိန်မှာနိုင်ငံတကာမျက်နှာစာမှာအဆိုတော်တို့နိုင်ငံရဲ့အားပေးကူညီထောက်ပံ့မှုထောက်ခံမှုတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့လည်းနိုင်ငံတကာမှာရင်ဆိုင်နိုင်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့စကားခုနစကားလည်းပြောရင်တရားသောစိတ်အောင်ရမယ်လို့ကျွန်တော်တို့လည်းယုံကြည်ပါတယ်။
ทั้งนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเมียนมาและรัสเซียในอย่างที่บอกนะคะว่ากระชับแน่นตั้งแต่เกิดรัฐประหารในเมียนมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยรัสเซียก็เปิดฉากสงครามในยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ปีถัดมา
Это книга, которую выпустил 2092 года.
เพราะว่าขณะที่ในนานาชาติเนี่ยประณามกองทัพเมียนมาเดือนมีนาคม
Это оригинал.
2021 เนี่ยย้อนกลับไปนะคะรัฐมนตรีช่วยกลาโหมของรัสเซียเนี่ยได้เดินทางเยือนกรุงเนปิดอร์ในวันครบ
Книга выпустил 1838 года.
76 ปีกองทัพเมียนมาก็มีการหารือกันค่ะเรื่องการสร้างความร่วมมือระหว่างกองทัพของสองประเทศ
1898 ခုနှစ်ကထုတ်ခဲ့တဲ့ စာအုပ်
ก็นับได้ว่ารัสเซียเนี่ยเป็นมหาอำนาจประเทศเดียวนะคะที่แสดงการยอมรับรับรองการยึด
Мечникова,
อำนาจของเมียนมาเพราะว่าแม้แต่จีนเองเนี่ยที่เรียกว่ามีความใกล้ชิดกับเมียนมาเนี่ยก็ลังเลที่จะแสดงท่าทียอมรับในช่วงเดือนแรกๆหลังการรัฐประหารนะคะ
когда он встретил и когда поездил Мечников.
ส่วนก่อนหน้านี้ก่อนที่มินอองหลายจะเยือนรัสเซียเมื่อวานนะคะเขาก็เคยเยือนรัสเซียมาแล้ว3รอบนะคะ โดยครั้งแรกที่เขาพบปูตินหลังรัฐประหารเนี่ยก็คือเมื่อเดือนกันยายนปี 2022 เป็นการพบกันนอกรอบการประชุม Eastern Economic Forum ที่วลาดิวอสต็อกในรัสเซียนะคะ และล่าสุดเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเนี่ยเมื่อที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UNSC ได้ประณามความรุนแรงที่ยังเกิดขึ้นต่อเนื่องในเมียนมาการสังหารพลเรือนที่ยังเกิดขึ้นนะคะรวมถึงว่าได้เรียกร้องให้กองทัพเมียนมาหยุดการโจมตีแล้วก็ให้ปล่อยตัวองซานซูจีครั้งนั้นเนี่ยทั้งจีนและรัสเซียเนี่ยนะคะก็ไม่ร่วมในการประณามดังกล่าวด้วย มีบทความหนึ่งที่น่าสนใจค่ะเป็นบทความของเอียน สตอรี่ผู้เชี่ยวชาญด้านกลาโหมและความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเขาระบุว่า รัสเซียเนี่ยมองว่าการรัฐประหารในเมียนมาเป็นโอกาสทองในการเดินหน้าผลประโยชน์ของตัวเองโดยเฉพาะในเรื่องของการขายอาวุธ โดยความสัมพันธ์รัสเซียเมียนมาเนี่ยเดินหน้ากระชับแน่นนะคะผ่านสายสัมพันธ์ส่วนตัวของมินอองหลายเองกับรัสเซียนะคะเพราะว่านับตั้งแต่มินอองหลายขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมียนมาในปี 2011 เนี่ยเขาก็เดินทางเยือนรัสเซียหลายครั้งนะคะแล้วก็มีการพบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกองทัพรัสเซียมากมายนะคะบทความนี้บอกว่ามันมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกันอยู่แล้วนะคะในความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างมินอองหลายกับเจ้าหน้าที่ในรัสเซีย ขณะเดียวกันในมุมของมินอองหลายเป็นอย่างไรนะคะบทความนี้บอกว่าสำหรับมินอองหลายแล้วเนี่ยมหาอำนาจอย่างรัสเซียเนี่ยอาจดีลด้วยง่ายกว่าจีนนะคะที่ดูเหมือนว่าจีนเนี่ยจะพยายามรักษาระยะห่างกับรัฐบาลทหารเมียนมาอยู่พอสมควรนะคะรวมถึงขณะเดียวกันเนี่ยจีนเนี่ย อีกด้านคือมีสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับกองกำลังชาติพันธุ์หลายกลุ่มที่อยู่ในเมียนมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
Это книга, которую выпустил 1942 года.
มันมีประเด็นที่ทับซ้อนกันอยู่แล้วก็ทำให้
Это оригинал.
ความรู้สึกสบายใจที่จะดีลด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเมื่อเทียบกับรัสเซียนะคะ นอกจากนี้ในบทความยังบอกค่ะว่านับตั้งแต่รัฐประหารในเมียนมาเนี่ยรัสเซียยังได้แซงหน้าจีนนะคะกลายเป็นผู้จัดหาอาวุธรายใหญ่ที่สุดให้กับกองทัพเมียนมาด้วยโดยอ้างอิงข้อมูลจาก
ဒီ နေ့က Global Steel လျှပ်စစ် ပွဲထူထောင် မိတ်ဆက် မှာပေါ်တော့ 1848 ခုနှစ် ကထုတ် တဲ့စာအုပ် ဖြစ်ပါတယ်။
SIPRI หน่วยงานคลังสมองของสวีเดนนะคะที่ระบุว่าระหว่างปี 2021 ถึง 2022 รัสเซียขายอาวุธให้เมียนมามูลค่า 276 ล้านดอลลาร์สหรัฐเทียบกับจีนเนี่ยขายให้มูลค่า 156 ล้านดอลลาร์นะคะ ทั้งนี้ในการหารือรอบนี้เนี่ยปูตินยังประกาศนะคะว่าจะมีหน่วยทหารหนึ่งจากเมียนมามาร่วมการสวนสนามในกรุงมอสโกในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้เนื่องในโอกาสครบรอบ 80 ปีวันแห่งชัยชนะที่กองทัพแดงของสหภาพโซเวียตชนะกองทัพนาซีในสงครามโลกครั้งที่
ခု ဆိုရင် စစ်ရေးပြ ဗိုလ်ကြီး ဗိုလ်ချုပ်စိုးဝင်း ဦး စစ်ရေးပြ
2 ด้วยซึ่งรายงานก็ระบุว่ามิน อ่อง หล่ายเนี่ยจะร่วมงานนั้นด้วยนะคะ ส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องของการร่วมในพาเหรดวันแห่งชัยชนะนะคะรัสเซียเคยบอกค่ะว่าทหารของเกาหลีเหนือเนี่ยก็จะร่วมพาเหรดด้วยเป็นครั้งแรกค่ะ และก็ในระหว่างการหารือเมื่อวานนะคะระหว่างพลเอกอาวุโสมิน อ่อง หล่ายกับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียเนี่ยยังมีอีกประเด็นสำคัญหนึ่งนะคะก็คือได้มีการลงนามในข้อตกลงร่วมกันระหว่างรัสเซียกับเมียนมาในเรื่องของการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็กในเมียนมาค่ะ โดยหลังการหารือนะคะเมียนมาและรัสเซียเนี่ยได้ลงนามในเอกสารบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างรัฐบาลเกี่ยวกับการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็กในเมียนมาซึ่งจะมีศักยภาพผลิตไฟฟ้าได้ 110 เมกะวัตต์แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะเพิ่มกำลังผลิตเป็น 3 เท่า ประธานาธิบดีปูตินบอกนะคะ ว่าข้อตกลงที่เพิ่งเซ็นกันไปเนี่ยจะเปิดทางให้เมียนมาเข้าถึงพลังงานที่ถูกแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไปฟังเสียงของปูตินกันค่ะ
Руководитель Федеральной службы по экологическому технологическому
Подписанное только что межправсоглашение о строительстве атомной электростанции малой мощности открывает дорогу для обеспечения экономики Мьянмы дешевой и экологически безопасной энергией.
เมื่อปี 2023 นะคะ รัสเซียและเมียนมาเนี่ยได้ลงนามในข้อตกลงเบื้องต้นกันไปแล้วเกี่ยวกับความร่วมมือด้านพลังงานนิวเคลียร์และความเป็นไปได้ในการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ โดยเดือนกุมภาพันธ์ปีนั้นเนี่ย รัฐบาลทหารเมียนมาได้เปิดศูนย์ข้อมูลเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งแรกในนครย่างกุ้งด้วยความช่วยเหลือของโรสตอมนะคะบริษัทด้านพลังงานนิวเคลียร์ของรัสเซียที่ควบคุมโดยรัฐ
Руководитель Федеральной службы по экологическому технологическому.
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็มีรายงานค่ะว่าอเล็กซี่ คิลาเชฟผู้บริหารของโรสตอมเนี่ยเผยกับสื่อรัสเซียว่าเมียนมาเนี่ยสนใจในการสร้างสถานีพลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็กที่มีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์2เตาส่วน location นะคะว่าจะตั้งที่ไหนเนี่ยเขาเผยว่าอยู่ใกล้กับกรุงเนปิดอร์นะคะซึ่งเรื่องนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันมาจากฝั่งของ รัฐบาลทหารเมียนมานะคะว่าโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็กที่จะมีการสร้างในเมียนมาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะยังไม่ได้มีการยืนยันมา